บัวมันทำอะไรคะ
โอ้ยเก่งอะหายแล้ว ที่เคยเป็นแผลเลย โอ้ยหายแล้ว เปลี่ยนได้นะ
ดูเปล่า
ใส่สวยไหมใส่สวยๆอันอื่นป่ะ ไม่ใส่
หนูอยากใส่วันอื่น
เอาดูก่อนนี่ดูดูลายตุ้มหูก่อนลูก
ฮะ อยากใส่ป่ะ อยากใส่อันอื่นป่ะ
ให้ให้ประธานเอาลายมาให้ดูก่อน
อยากใส่วันอื่นไม่อยากใส่วันนี้
เพราะเมื่อกี้บอกป๊าป๊าว่าจะมาดูลายตุ้มหูไงให้ประธานหยิบมาให้ดูหน่อยเลย
ดูป่ะดูป่ะ ไปดูกันไปดูกันไปดูสวยไปดูสวยมางี้มางี้ มางี้
เอาคุยหน่อยดิ
เร็ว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 
ต้องหูเฉยๆอะ
อยากดูเฉยๆก็ได้ เอานี่นี่ สีเงินเนี่ย ดูเปล่าตัวไหนมาใกล้ๆมาดูใกล้ๆก็เอาเก้าอี้ยืนไหมเอาไหม
เอาไหมเอาเก้าอี้มายืนดีกว่าให้ดู
หนูเอาวันเนี้ย ป้าทาหนูเอาอันนี้
ดูก่อน
ดูก่อนนั้นนั้นใหญ่มาเนี่ยมางี้มางี้มางี้เดี๋ยวให้ยืนก่อนเดี๋ยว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 ดิยืนใกล้ๆที่จับได้อ่ะ นี่เลย อ่าหมุน หมุนเลือกก่อนหมุนหมุนตู้
หมุนโต๊ะ โอ้ยสวยๆงั้นเลย
มีรองเท้าเนี่ย
มีรองเท้าด้วยน้องบัวชอบอะไรลูก มีรถด้วย
หนูชอบ
หนูชอบไหน หนูชอบอะไรมีรองเท้าสีแดงมีเม็ดพริกด้วย เห็นพริกป่ะ
หนูชอบ
หนูชอบอะไร
ชอบอันนี้
มีหมีน้อยด้วย
หมีน้อย
หมีน้อยมันเป็นตุ้งติ้งหนูใส่ไม่ได้หรอก หมีน้อยมันเป็นตุ้งติ้ง เอ้ยดูอันอื่นดูอันอื่นดูอะไร อะไรนะ
หนูอยากเอาเท้า
เอาเท้าสีอะไร
เอาสีเขียว
เอาสีเขียว คู่นี้ใหญ่คู่นี้เล็ก เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูคู่ดูคู่ดูคู่เขียวมันคู่เล็กกันคู่นี้คู่นี้คู่เล็ก
เอาคู่เล็ก
เอาคู่เล็กเล็ก เราหยิบให้ดูเนาะ
เปลี่ยนไปเลยนะ ให้ประธานใส่ให้เลย
ไม่เอา
ใส่ไปเลย
ไม่เอาอย่าใส่วันอื่น
ใส่เลยถอดได้ลูกไม่เจ็บลูก
ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวให้ให้ประธานลองทำให้ดูก่อนเอาเอาข้างนี้ออกก่อน
หรือลองลองนิดเดียว
ไม่เอา
ที่ที่สอง
ไม่ลองเอาออกไงลูก
เจาะข้างเดียวก่อนได้ไหม
ไม่ต้องเจาะแล้ว
ไม่ได้เจาะแล้วไม่เจ็บแล้ว
แม่ขอดูหน่อย
หนูอย่าลงเองนะเดี๋ยวป้าอุ้มนะ
ทำไมมันเหมือนรองเท้า
เหมือนปะ
ทำไมมันเหมือนรองเท้าจริง
ทำไมมันเหมือนรองเท้าจริงก็มันเหมือนอะมันเหมือนมาก มีตั้งหลายสีเหมือนป่ะเหมือนกันเลย นี่
เออ
แต่ดูนู่นเลย
เขียวอ่า
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะเอาออกแล้วนะ
โอ้โห หายแล้ว น้องบัวหายแล้วเดี๋ยวป้าเช็ดแอลกอฮอล์ให้เนาะ
ป้าทา
เอ๊ะ ตัว
วันนี้น้องบัวมาถอดคู่เดิมออก วันนี้น้องบัวมาเปลี่ยนใส่คู่ใหม่เนาะ ใส่สวยๆ ใส่คู่ใหม่สวยๆ
แล้วมันจะเจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บแล้วลูก ไม่เจ็บ ไม่เจ็บจริงๆ ป้าไม่โกหกหรอก
อื มหนูกลัวเจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บ เดี๋ยวน้องบัวอยู่เฉยนะ เดี๋ยวป้าทำอะไรให้ เจ็บปะ เจ็บแล
ไม่รู้เรื่องเล้ย
ว
อันนี้แค่เปลี่ยนไงลูก
เจ็บป่ะ
อันนี้คือการเปลี่ยนลูก
นี่เปลี่ยนใหม่เนาะ เปลี่ยนคู่สวยใหม่ เจ็บปะ
ว้าว
เจ็บปะไม่เจ็บ เนี่ยหายแล้ว
ดูกระจกไหม ดูกระจกไหม สวยไหม
ดูกระจกไหม
อยากดูกระจก
เอาคุยหน่อยดิ เนี่ย อันนี้มาทำอะไรอะลูก
เออสวยเลย สวยเลย เห็นป่ะ เห็นป่ะ สวยยัง
มองไม่เห็น
เห็นยัง
ไม่เห็นหมาอยู่ที่หู
เจ็บไหม
ทำไมอีกครั้งนึงเจ็บอ่ะ
ข้างนี้นิดเดียว นิดเดียวมันดึงแน่น ป้าเช็ดให้เนาะ
อ้อเย็น
เย็นป่ะ เย็น <laughs> ขนลุก ขนลุกเลย เย็นขนลุกเลย ขนลุกเลย
เย็นจนกระดิกหู
เย็นก็ได้ขูเลย เจ็บป่ะ ไม่เจ็บหรอก ป้าบอกแล้วไม่เจ็บ ป้าป้าทำให้ นี่น่ารักเลย
เออ
น่ารักเลย
สวยไหม ชอบไหม โอเค
บัวเปลี่ยนตุ้มหูเสร็จแล้วค่ะนี่สองข้างเลยเป็นรูปรองเท้าด้วย
อ่า สวย
ฮะ
สวยไหม
สวยไหม
อืม
พอกลับไปถึงบ้านใครชมนะติ๊กตักติ๊กตักไป
เก่งอ่ะ
ฮะ
เก่งมากเลย
บ๊ายบาย
อื้อหือ